แนวทางการดำเนินงานเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานอาชีวะเกษตรแฟร์ การประชุมวิชาการองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ภายใต้งานที่มีชื่อว่า เมืองมรดกโลก ห้าพัน ปี เทคโนโลยีเกษตรอินทรีย์ลือเลื่อง ภูเฟื่องมหกรรมพืชสวนโลก ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานี
อีกหนึ่งเอกลักษณ์สำคัญของงานคือมาสคอตประจำการประชุมวิชาการ อกท ระดับชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นั่นคือคุณทองโบราณ ซึ่งเป็นโครงกระดูกสุนัขโบราณจากยุคก่อนประวัติศาสตร์บ้านเชียง มีอายุราว สามพัน ปี ขุดพบที่วัดโพสีจังหวัดอุดรธานี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าปัจจุบันคุณทองโบราณได้กลายเป็นมาสคอตประจำจังหวัดอุดรธานี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ลักษณะเด่นของคุณทองโบราณ คือการสวมกางเกงลายไหบ้านเชียง พร้อมผ้าพันคอมัดหมี่สีคราม สะท้อนอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมอีสานอย่างงดงามและร่วมสมัยในส่วนของต้นไม้ที่ระลึกในการจัดงานได้เลือกใช้ดอกทองกวาว หรือต้นดอกจาน ซึ่งเป็นไม้ประจำจังหวัดอุดรธานี มีดอกสีแสดแดง บานสะพรั่งโดดเด่นในช่วงฤดูแล้ง ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม ซึ่งดอกทองกวาวออกดอกเป็นช่อแน่นบริเวณปลายกิ่ง มีลักษณะคล้ายดอกถั่ว สีสันสดใสสะดุดตา และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เนื่องจากบานสะพรั่งในช่วงที่กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม เสด็จมาสร้างเมืองอุดรธานี รวมถึงมีชื่อพ้องกับพระนามเดิมของพระองค์อีกด้วยนอกจากนี้ ดอกทองกวาวยังมีประโยชน์หลากหลาย ทั้งในการห่อขนมแทนใบตอง ดอกนำมาประกอบอาหาร และเนื้อไม้ใช้เป็นอุปกรณ์ต่างๆ จึงถือเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นสำหรับความก้าวหน้าด้านสถานที่จัดงาน ในส่วนของอาคารทรงงาน ปัจจุบันผู้รับจ้างได้เข้าดำเนินการก่อสร้างตามกรอบสัญญา ซึ่งมีกำหนดแล้วเสร็จในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขณะที่อาคารโดมอเนกประสงค์ ผู้รับจ้างได้เข้าพื้นที่ดำเนินการตามแผนงานเช่นเดียวกัน และมีกำหนดแล้วเสร็จในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาพรวมการจัดพื้นที่ภายในงานถูกออกแบบอย่างเป็นระบบเพื่อรองรับกิจกรรมที่หลากหลาย แบ่งออกเป็นจุดสำคัญได้แก่ จุดที่หนึ่ง อาคารทรงงานและอาคารโดมอเนกประสงค์ จุดที่สอง อาคารอำนวยการ นอกจากเป็นศูนย์กลางการบริหารจัดการของงานแล้ว ยังใช้เป็นพื้นที่ในการแข่งขันทักษะด้านบริหารธุรกิจทั้งหมด โดยใช้พื้นที่บริเวณชั้นสามและชั้นสี่ของอาคาร จุดที่สาม อาคารพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา จุดที่ สี่ พื้นที่แผนกวิชาพืชศาสตร์ พื้นที่แผนกวิชาสัตวศาสตร์ พื้นที่แผนกวิชาประมง พื้นที่แผนกวิชาช่างกลเกษตร พื้นที่แผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตร พื้นที่แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ จุดที่ ห้า พื้นที่การสัมมนาและการประชุม และจุดที่ หก พื้นที่กิจกรรมนันทนาการ ทั้งหมดนี้คือความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพการจัดการประชุมวิชาการ อกทระดับชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ซึ่งมุ่งหวังให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ สร้างแรงบันดาลใจ และพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่
ภายใต้งานที่มีชื่อว่า เมืองมรดกโลก ห้าพัน ปี เทคโนโลยีเกษตรอินทรีย์ลือเลื่อง ฟูเฟื่องมหกรรมพืชสวนโลก ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานี
ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ้าคนดีไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ้าคนดีไปดูของดีที่เมืองอุดรไปดูของดี ที่เมืองอุดร